สวัสดีแฮมมันเชิญออยังไงมันมันมันดูยังไงอ่ะว่าส่งคำขออะไรยังไงอ่ะเรื่องไง <laughs> <laughs> ไม่ใช่ใ <laughs> หอ้อันนไ้มเหรออ๋อได้แล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเหม็นมาเลยมึมาแ <laughs> ต่คือใจของฉัไม่ผมกำลังรอใส่ฟิลเตอร์อยู่แล้วฟิลเตอร์ผมค้าง มาแล้วทุกคนโอ้โหฟิลเตอร์อะไรวะเสแสบังวันนี้อ็อปปิกของเรา MV เพลงเสร็จผมเสร็จผา <MV> มาอีกแล้ว MV เสร็จใจฟิลเตอร์คุณบอใหม่อีกแล้วฮะอ่าวันนี้ถามดีกว่าหลังจากได้เห็น MV ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างบอสำหรับบอไม่ผมเห็นผมเห็นก่อนพวกคุณาไ้ <laughs> ก็พี่อันส่งให้ผมดูก่อนอ้าหรอยังไงยังไงไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังดิเพื่อนเพื่อนเขาอยากรู้แบบหลังจากที่ได้เห็นเอมบีแล้วก็รู้สึกว่าอตากุ้งยิงผมชัดมากครับวันถ่ยก่อนคุ้งก่อนยเพื่อนเพื่อนเอาวอก่อนวอก่อนยังไงยังไงเล่าเร็วมเป็นรยกวันนั้นบรรยากาศวันนั้นในกองถ่ายเอมบีเป็นยังไงคือบรรยากาศเหรอก่อนก่อนที่เราจะแบบไปวันถ่ายมันมีอะไร อุบิเหตุเกิดขึ้นโอ้เกือบไม่รอดอ่ะผมทุกคนผมเป็นภูมิแพ้แล้วแล้วตามันแบบบวมแบบก็เลยถ่ายรูปให้พี่อ่านดูแล้วตอนตอนแรกแบบจะไม่ได้ถ่ายแล้วแบบอาการแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะเกือบเกือบมียกกองแล้วเนาะเอ่อแล้วพอตื่นเช้ามาก็แบบโอเคขึ้นแล้วแต่ว่าตามันยังแบบบวมอยู่ข้างหนึ่งอ่ะทุกคนถ้าเกิดสังเกตเห็นว่าตาข้างหนึ่งผมจะแบบปิดไปครึ่งหนึ่งเลย อืมเป็นไงแล้วแบบอย่างวันน so cool. ี้ที่ออกมาแล้วแบบปิดเทนอันดับหกของโลกด้วยนะเอ็มบีเพลงเสร็จผมอ่ะอืมโหสุดยอดเกินต้านจริงๆเกินต้าอาถามยินมากดีกว่าวันนั้นกองถ่ายเป็นไงบ้างสรุปไหมเอ็มบก็หนุกดีนะผมรู้สึกว่ามันถ่ายง่ายกว่าซีรีส์อ่ะก็คือว่าไม่อยากเล่นซีรีส์แล้วไม่มีใครมาแทนได้แเออ ไม่ก็อาจจะด้วยความแบบว่ามันไม่ได้ยากเท่าเท่าซีรีส์นะเพราะว่าผมไม่ได้มีซินขนาดนั้นเฮ้ยอันนัอโบยนี่มันเยอะแยะวะผมบอกว่ารอฟังเพลงพวกผมนะครับเพลงเสร็จตังอันนัทโบยพีเจเพลงเสร็ตตังนะฮะอะไรรู้ได้ไงว่าว่าใครมามันมันจะมีคอมเมนต์อยู่พี่บองเดี๋ยวก็เสร็จน้าเห้เอยพร้อมโดนต่อยเหรอเนี๋ยนะเนี๋ยนะเดี๋ยนะพร้อมแล้วเดี๋ยวก็นะ ทำไมโหดก,กับนอ้องอัอย่าแกล้งน้องสิอ่ะเจสำหรับยินตอนนี้นคือเอมวเพลงเสรผมขึ้นเทนอันดับหกของโลกเป็นไงบ้างคอนรู้สึกคือแบบซีรีส์เราไปอันดับหนึ่งของโลกแล้วตอนนี้เอมวีก็ยังอันดับหกของโลกอีกอะเป็นเงบ้างนี่มันก็จะเป็นการอวยวกันเกินไปแล้วก็ดีใจครับดีใจที่มันมันมันเกิดขึ้นอีกแล้วทาให้เรารู้สึกว่าบ้านของพวกเรามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนชาว end of love ทั้งหลายขอบคุณที่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับก็คือผมพูดซึ้งเ่ยแต่ว่าอพร้อมยุ่งอะไรวะใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งพี่เหนือสิเออแล้วอีกหนึ่งข่าวดีที่แบบเราก็เพิ่งรู้เลยวันนี้หลังจากที่ยอดฟอรของทั้งสองคนแบบครบห้าแสนแถมยังมีแบบชาวแฟนอินเตอร์เนี่ยเขาซื้อดาวให้ด้วย ที่แบบฉลองครบห้าแสนเป็นไงมากความรู้สึกที่แบบมีดาวยินวอเป็นของแบบตัวเองพวกเขาบอกเอา้าอ๋อนี่พี่ถามผมอ่ะถามใช่ถามําทํา,ทายินก่อนทุกคนผมมีดาวเป็นของตัวเองแล้วครับมีใครอยากไปอยู่ดาวกับพี่ยินปะไม่ไม่ใครอยากไปอยู่ดาวกับผมปะมันเป็นดาวเลือกนะเป็นดาวนามนิอ่ะคือถ้าเราเข้าไปก็ <laughs> หมดใหม่เาเงียบกันหมดเลยครับ ทำไมเงียบก็รอรรอ,อฟังนิตยีอยู่อ๋ออ๋อพูดถึงเรื่องดาวพูดถึงเรื่องดาวหหรอพี่บอเรื่องดาวทําทำไมอ่ะอ๋อเรื่องที่ทุกคนซื้อดาวให้ผมใช่ไหมอ่ะอมามเออมันมันรู้สึกว่ามันเจ๋งมากเลยเป็นเรื่องที่เจ๋งมากเลยนะที่คนคนนึงจะมีแบบชื่อดาวเป็นของตัวเองอ่ะ ทำไมันจาก่าวนะนี่อุ้มดวงดาวถ้ามันถ้ามันเป็นถ้ามันมันเปลี่ยนของสากรโลกได้เลยผมบอกเลยโคตรเจ๋งจากดาวแบบเฮ็ดวันเดนวันอะไรเงี้ยอืมนี่คุณฝันเหรอใช่ไหมเป็นเป็ดวันเดนวันนั้นมันไข้หวัดนกเลยค่ะโคตรด่ามันไข้หวัดนกหรือเปล่าวะดาวเอชไอวีเออไม่ได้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 เฮ็ดวันเดนวันอ่ะอยากรู้ สุดท้ายแล้วพูดขอบคุณดีกว่าเพื่อนเพื่อนยอดฟฟร์ห้าแสนแล้วแล้วก็แบบเอมวีที่แบบกระแสะตอบรับดีขนาดนี้เอาเป็นวอก่อนผมอ่ะอ๋อก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่อติดตามแมสซีรีส์ตอนเราจะจบไปแล้วแต่ก็ยังให้การสนับสนุนอย่างมากล้นมากจริงๆนะครับขนาดซีขนาดเอมวีเนี่ยยังโอ้โห ติดเทนประเทศน่ะแล้วก็ยังติดเทนโลกอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงเลยจริงๆอ่ะแบบโอ้โหขอบคุณอะงั้นไม่ต้องพูดอายีนต่อไปต้าทีนอย่าพิ่งทำสิก็นั่นแหละครับผมดีใจไปกับทุกๆคนด้วยทั้งแบบตัวผมตัวพี่เขาตัวอะไรเนี้ยตัวแฟนคลับด้วยเนาะพี่ว่าอยู่กับเราพูดทุกครั้งเลยว่าดีใจครับพี่ อยู่กับพวกเราจนจนแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราจะทําอะไรก็ช่วยให้พวกเราติดเทรนตลอดมันมันมันซึ้งใจมากนะครับมันแบบที่ผมไปไลฟ์วันนี้ผมยังติดเทรนทําให้ผมรู้สึกว่าพวกคุณรักพวกเราจริงๆนะแบบเตงรักเราจริงๆนั่นแหละอกาลังคิดว่าถ้าเราได้ออกอีเวนต์งานแรกอ่ะอยากรู้พลังชาวดอมของยินบอจะแบบกี่แสนล้านคน ยาแบบแสนล้านคนเลยเหรอพี่คนบนโลกนี้มันถือมีไปเลยนะทุกคนจะถือธงมาคนละแบบคนละอันเลยแบบเขียนว่าหยินวอแบบใหญ่ๆเลยแล้วแบบแบกธงกันมาเดินขบวนกันเลยไปขบวนพาเลทกันมาเลยนะทุกคนมีปอลมีปอลอในในเอ็มวีนิดหนึ่งอ่ะยังไงยังไงแกตัวสีแก้ต่างแก้ต่างเรื่องลิฟต์ใช่ไหมฮะเรื่องปากซิดนี่เออต้องบอกตรงว่า ได้มีการปรับเปลี่ยนกันมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็อยากให้กแก้เยอะอยู่อยากให้ทุกคน enjoy enjoy ครับผมคือตอนพวกผมสองคนได้เช็คเวอร์ชั่นแรกแล้วก็หนักน่วงพอ <c oughs> สมควรกันใช่จริงๆแก้เยอะนะตัวนี้หมดไปแบบสามหมื่นล้านนะอะอีมีตัวหนึง่งไม่เป็นไรทุกคนมันก็อาจจะให้ฟีลลิ่งแบบหม่นหม่นไงแบบน่วงนวงนะมันก็เป็นอีกฟีลนึงเปล่าผมก็คาดว่าอย่างนั้นนะครับ บอกรอซีรีส์ยาวอยู่อ๋อไปก่อนครับต้องดูเหนือพระรามก่อนไหมรอรอดูเหนือพระรามเพราะยิงก็รอไปโผล่ด้วยนี่เหนือพระรามเอ้ยเหนือพระรามเอ้ยทุกคนผมลืมไปเลยเอ็มโอเอ็มเอ็มออฟเลฟยังไม่จบทุกคนยังมีเหนือพระรามอยู่เออเมื่อลืมไปเลยว่ะให้ให้โอกาสเขามีที่ยืนในสังคมเราจะจบแล้วแต่มันยังไม่จบไงยังให้โอกาสน้องเขาอยู่บ้างให้น้องผมได้เกิดหน่อยแหมเข้มเก่งเข้าภสษามีดาวดวงเนี่ยนะมีดาวก็ ดาวพร้อมเพยหรอดาวพร้อมเพยไม่ได้จะดาวพร้อมเพยได้ฉายแสงมาทุกคนอยากจะสุดท้ายสุดท้ายขอบคุณหน่อยเร็วโทรศัพท์พี่หยินร้อนไม่ไหวแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มกระตุกอีกแล้วโทรศัพท์ผมเริ่มร้อนแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องแบบให้พี่หยินทำงานเก็บังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนอ่าขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆอีกสักครั้งหนึ่งอาวอก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับตั้งแต่แบบว่าเอวันที่เรา เอตอนที่เราไลฟ์เย็นนี้แล้วโอ้โหพลังทุกคนมันสุดยอดจริงๆเลย,เลยก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆน,นะครับขอบคุณมากเลยครับมันเติบโตจริงๆนะตอนแรกๆที่ยอดไลฟ์แค่สามพันคนตอนนี้ก็คือจะเป็นสามหมื่นแล้วดีใจครับดีใจที่ทุกคนรักพวกเราแล้วก็อย่าลืมรักน้องผมด้วยครับฝากฝากน้องผมด้วย นะครับทุกคนเอย่เพิ่งเกียดผมนะ <c oughs> ผม <c oughs> ผมเพิ่งโดนชมแบอาทีที่แล้วตอนนี้โดนด่าอีกเลยตอนนี้คือตอนนี้คือแฟนคลับทั้งสองบ้านเขาบอกว่าขอกุ๊ไนท์คิสพร้อมกันหน่อยกล้องหน้าห้าสี่สามสองพร้อมกัน บ๊ายบายบ๊ายบายครับร้อนแล้วเนี่ยไปแล้วนะครับ